เดี๋ยวมาดูระยะทางใหม่แล้วก็การคิดค่าบริการใหม่ว่าเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าในเวลา 8 โมงกว่าๆนะฮะ วันนี้เริ่มต้นด้วยงานแรกนะฮะ ในราคา 95 บาทนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่ากันด้วยเรื่องระยะทางและก็จำนวนเงินนะฮะ คือราคาใหม่แล้วก็ปรับระยะทางใหม่ด้วยนะฮะ ว่าแต่ละงานนั้นราคา และก็ระยะทางนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็วันนี้งานแรกนะฮะในราคา 95 บาท ราคาใหม่เช่นกันนะฮะซึ่งไม่เคยมีนะก็ปรับระยะทางไปส่งที่ SIR Living นะฮะ เดี๋ยวเรามาจิ้ม GPS ดูนะว่า ระยะทางกี่กิโลนะฮะ ก็ระยะทางตีเป็น 5.5 กิโลนะฮะก็จะได้เป็นจำนวนเงิน 95 บาทนะฮะอันนี้จดจำไว้นะครับ เดี๋ยว เสร็จงานนี้ก็เดี๋ยวดูงานอื่นกันต่อนะฮะว่าระยะทางจากร้านไปส่งลูกค้าเนี่ย ระยะทางเท่านี้ จะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับผม
ได้แล้วบ่
ยัง นี่ก็ไข่เจียวกันนี่
แต่ก็สั่งคนเด้
มันสิยกเลิกแล้วบ่แห้งเป็นชั่วโมงแล้ว
โยยกเลิกไปชั่วโมงชั่วโมงเจ้านะเขาที่หลังเขา
วู้ เฮ็ดหยังจ้าเนี่ย
เจ้ามานี่เบิ้ง
แค่บัตรสิเว้าบอกได้นี่
เขาที่หลังเขาอยากได้ก่อนโอ้เจ้า ระวัง
ขอบคุณครับ เอาละครับงานที่2แล้วนะฮะก็เป็นร้านเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยราคา94บาทนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูระยะทางกันนะครับ ก็จากเกกี งาม3ไปส่งที่ถนนประชาพัฒนานะครับผม ในระยะทาง 5.4 กิโลนี่นะฮะ 5.4 กิโล ในราคา94บาท นะฮะ ก็ คิดกันเป็น100เมตรเลยทีเดียวนะฮะก็น่าจะเป็น ตะกี้มัน 5.5 นี่ 5.4 นะครับก็น่าจะเป็น100เมตรเท่ากับ1บาทนะมั้งสันนิษฐานเอานะครับ <laughs> เพราะตะกี้55เป็น95บาท แล้วนี้ 5.4 นะฮะก็94บาท นะฮะ เดี๋ยวดูงานต่อไป
จัมโบ้ซีอิ๊วดำหวานไข่ต้มไข่ข้น
โอเค
โอเคครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ผมมีคำถามคำหนึ่งนะฮะ ว่า งานนี้เด้งมาได้ยังไงนะ KFC นะฮะดูระยะทางนะครับ ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะระยะทางอยู่ที่ 6.8 กิโลนะฮะคือจากที่ผมอยู่แล้วก็วิ่งไปที่ร้านคือผมยังงงว่าเอ๊ะแถวนั้นมันไม่มีคนหรือไงนะฮะเด้งมาได้ยังไงนะฮะโอ้โห2 วันติดนะผมโดนนะครับ แล้วเด้งอยู่คนเดียวด้วยนะ แปลกใจมาก ราคา79บาทนะฮะ กี่กิโลเมตรเอ่ย ระยะทาง 3.3 กิโลเมตรนะฮะ ในราคา79บาท สวัสดีครับ รับของมาก่อนก็ได้ครับครับ อ้าว แปลงร่างแล้วเหรอ <laughs> สำหรับงานนี้นะฮะค่าส่ง69 บาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูระยะทางกันนะฮะ69 บาทนั้นระยะทางกี่กิโลเมตรนะฮะ2 กิโลเมตรพอดีเลยนะฮะจะอยู่ที่69 บาทนะครับ อันนี้เป็น โปรส่งฟรีนะฮะไม่เกิน3 กิโลเมตรนะฮะสำหรับระยะทาง270 บาท
เออ
แค่นี้ใช่ไหมพี่
แล้วก็อันนี้อีกสองกล่อง
อ๋อโอเค ทั้งหมด4 กล่อง
ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลานเงินเขา
270 บาทครับ
นี่ครับ
สั่งอะไรปลาแซลมอนเหรอ
ใช่
กินแล้วไม่เบื่อแล้ว
กินทุกวันเลยกินมา4 วันติดแล้วเนี่ย
มันไม่ซื้อมาซื้อนั่นมา
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไป
ขอบคุณครับ
ไปซื้อมาแล้วมาทำต้มยำกินเอง
โลละ100เองวันนี้ที่ไปดูซื้อเข้าร้านเป็น10 โล ถุงละ2 โล
ตุ๋น
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ซื้อบอลช็อต
เหรออยู่ตรงนี้นะ
ใช่ รอเนี่ยได้แก๊ป
อ่า
ค่อยวนไปเอาบอลช็อต
อ่า
เด้ง
<laughs> เออเขาปลดระยะแล้วมั้งน่าจะ เดี๋ยวนะครับค่าส่งเท่าไหร่เอ่ย ค่าส่ง70 บาทนะฮะ ระยะทางกี่กิโลนะครับ70 บาท ระยะทาง 2.1 กิโลเมตรนะครับผม โอเคเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับก็ตีว่า100 เมตรเท่ากับ1 บาทนั่นเองนะฮะเพราะตะกี้มัน69 บาท2 กิโลเป๊ะนะฮะอันนี้ 2.1 70 บาทโอเคเข้าใจแล้วครับ GPS มันชี้ให้ไปตรงนู้น
ใช่ค่ะ มันย้ายไม่ได้อ่ะ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีปัญหา
ไม่ย้ายแล้วแต่ว่างงเหมือนกันว่ามัน
<laughs>
ย้ายมาหลายรอบแล้วอะค่ะ
เหรอ
ลบแอปด้วยแล้วอันนี้ใหม่ด้วยก็ไม่ได้
เหรออ๋อก็เขียนไอ้นี่ก็ได้ครับเขียนเป็น reference มาก็ได้ว่า
อ๋อได้ได้ขอบคุณค่ะ
อยู่ อย่างนั้นจะดีกว่าขอบคุณครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
งานนี้นะครับราคา105 บาทนะฮะ รับจากลาดกระบังร้านโทมะซูชินี่แหละฮะ ไปส่งที่ พฤกษา86เขตสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางเท่าไหร่เอ่ย ระยะทาง7 กิโลเมตรพอดีเลยนะฮะ105 บาทนี่นะครับนี่7 กิโลเมตรนะครับ
แล้วพี่เจนเราต้องถ่ายรูปอะไรส่งเขาอีกไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะโทรมาเองถ้าเกิดว่าเกินถ้ามันเกินเราก็โทรไปหาเขาเราแบบเราส่งหลักฐานไปแล้วไง ถ้ามันเกินนะ
เกินยังไง
จับเวลาก็จับเวลาตอนที่เราส่งเนี่ยว่าถ้าครบชั่วโมงก็โทรไปหาเขาเลยถ้าเขาไม่โทรมา ฮะ
เดี๋ยวเขาจะโทรมาเอง
ของพี่ไม่ส่งไงของพี่แป๊บเดียว ไม่แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง สวัสดีครับ รอนานใช่ไหมโอ้โห ร้านเพิ่งจะเปิดครับแล้วก็ของยังไม่พร้อมเลยฝากสแตมป์ด้วยนะครับเดี๋ยวระวังระวังร่วง โอเค เดี๋ยวจะร่วงแผลลง ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ งานที่7นะฮะระยะทางกี่กิโลไม่รู้แต่ว่าราคา72 บาทนะฮะเดี๋ยวมากดดูกันว่ากี่กิโลเมตรนะฮะ ระยะทาง 2.4 กิโลเมตรนะครับอยู่ที่72 บาทนะฮะ โอเค ครับผม ครับ งานตัวนี้นะฮะราคา97บาทนะครับระยะทางกี่กิโลเอ่ย ระยะทางอยู่ที่ 5.8 กิโลนะฮะนี่ฮะ อยู่ที่97บาทนะครับ โอเค
บิล100ใช่ไหม
เป็นเท่าไหร่ทั้งหมด
เป็น105
อ๋อ
ตรงนี้
ส่งมนมั้ง
ทอนต้องทอนเท่าไหร่300
350
เท่าไหร่
<laughs> ต้องทอน 350
กำลังงงเออว่าจะทอน250มันไม่ใช่นี่หว่า
<laughs>
อันนี้บินใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่บิลใหม่หมดเลย
ดาร์กช็อกกับ
ส่งตรงมน
ไหวไหมล่ะอันไหนไวก็ไว
อืมใช่
คะจะเลี้ยวเหรอ
170 บาทครับ โอ้ดีดีที่มาถูกที่
อ๋อนี่แยกน้ำแข็งเหรอ
อยู่ตรงไหนอะครับ ลูกค้าอยู่
ข้างบนนะคะ
อ๋อไอต้องเดินข้ามสะพานไป
นี่แหละตรงนี้แหละต้องจอดตรงนี้แหละเขาไม่ให้เข้าไป
อ๋อขอบคุณครับ
ไม่มีมือถือแล้วเหรอ ฝากด้วยอ่ะ
ก็ได้ดูระยะทางใหม่แล้วก็ราคาในการให้บริการใหม่กันไปแล้วนะฮะของงาน LINE MAN นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู สรุปยอดงานประจำวันนี้กันนะฮะว่า ได้กี่งานนะแล้วก็ได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับผม สำหรับยอดวิ่งงานวันนี้นะวันที่ 29 เดือน 5 2563 นะฮะ ก็ได้จำนวนกี่งานนะครับผมเดี๋ยวมานับกันดูนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 งานนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับวิ่งประมาณ 7 โมงเช้าจนถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะฮะเดี๋ยวเรามารวมยอดกันดูนะครับผม งานตัวแรกของวันนี้นะฮะวันที่ 29 เดือน 5 นะฮะหรือว่าเดือนพฤษภาคม 2563 นะฮะ เริ่มต้นที่เวลา 8:05 น.นะฮะ ก็นับกันเลยนะครับผม 95 บวก 94 บวก 79 บวก 69 บวก 70 บวก 105 บวก 72บวก97บวก104บวก64บวก119บวก79บวก92บวก132บวก83บวก อ๋อนะเริ่มต้นเวลา 8 โมงนะฮะสิ้นสุดที่เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะ 3 ทุ่ม 33 นาทีนั่นเองนะฮะงานตัวล่าสุดนะครับ ก็ อยู่ที่ 1,354 บาทนะฮะ อันนี้คือเดี๋ยวเรา ลองลบเปอร์เซ็นต์ดูนะฮะลบด้วย 16.05% นะฮะ ลบไป217 บาทนะครับ ยอดเงินสุทธิก็อยู่ที่ 1,136 บาทนั่นเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ให้ดูระยะทางนะฮะแล้วก็ยอดเงิน ที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะฮะผมก็พอจะเข้าใจบ้างเล็กน้อยนะฮะว่า ระยะทางที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น มันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะประมาณว่า100 เมตร ก็เท่ากับว่า1 บาทนะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม